ตื่นขึ้นมาเช้านี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงประสบพบเจอแต่ความดี บ่มีความทุกข์ทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บ อย่าได้มาเบียดเบียน ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสาร์มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ที่ดีๆอีกมื้อหนึ่งครับ ฝนก็โปรยปลายลงมา เขียวชอุ่มชุ่มชื่น เป็นเสาร์ที่ดีๆมื้อหนึ่ง ที่เฮาได้ตื่นมาพบมาพ้อกัน ได้มาทำบุญใส่บาตร เชิญเถอะครับเด้อเชิญกัลยาณมิตรทั้งหลาย พี่ๆน้องๆทั้งหลาย ทุกๆท่านทุกๆคน ร่วมโมทนาเอาบุญเอากุศลนี้นำกันครับผม สาธุสาธุสาธุครับ ตกเทน้ำจากฟ้า ตกลงมากะชุ่มชื้น ป่าได้เบินเกียกดิน สนานทุ่งแมนทงนา ฝูงหมูป่าใหญ่น้อยหอยกุ้งได้ว่างไข่ ซุ่มยอดอ่อนกะปงใบ เบิดทั้งมวลหมู่ใหม่ ฤดูไถ หว่านกาเวียนถึงมาอีกค่าหนึ่ง คิดถึงนาคิดถึงบ้านนานแล้วบ่ได้ยาม สะออนหน้าให้กว้าง กางามน้ำล้นทง สะออนฝนตกคงกบเขียดนั่นกะมวนยิน สะออนดินสะออนหญ้าปูป่าดีใจใหญ่ สะออนหลายสะออนล้นฝนห้ำพื้นถิ่นอีสาน เจ้าผู้เขียวใบแจ้งผักกะแยงดอกหอม หน หน้ามนมนจังเจ้าชายผู้เบา คือสิหลาย เดี๋ยวมาหมายแน่เด้อล่ะคนหน้าดำ